จีนก่อนที่จะมาเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ เราอาจจะเคยได้ยินว่าเขาเขาเรียกตัวเองว่าเทียนเซียเนาะเทียนเซียก็คือทุกอย่างใต้ท้องฟ้า
อืม อืม
ที่มีอารยะ
อืม
คือจีนเขามองว่าตัวเองเป็นชาติแห่งอารยะและดังนั้นเนี่ยคนอื่นที่ไม่ใช่คนจีนไม่ได้อยู่ใต้ฟ้าอันมีอารยะเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เขาก็จะเรียกว่าเป็นอนารยชนทั้งหมดคือแทบจะถือว่าคนที่ไม่ใช่คนจีนเนี่ยเป็นคนละสปีชีส์กันน่ะ จีนเนี่ยทำเส้นปะสิบเส้นขึ้นมาใหม่เนี่ยมันทำให้เรื่องไต้หวันกับเรื่องทะเลจีนใต้เป็นเรื่องเดียวกันถ้าจีนบุกไต้หวันเนี่ยรบกับอเมริกาแน่นอนปัญหาความไม่มั่นคงภายในกองทัพจีนปัจจุบันมันมีความระส่ำอยู่ภายในกองทัพอะไปกระทำการที่อาจจะนำไปสู่การขัดแย้งการต่อสู้กันได้หรืออาจจะก่อให้เกิดสงครามได้จริงๆแล้วมันอาจจะทำเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายในประเทศถ้ามีสงครามในทะเลจีนใต้ถ้ามีสงครามข้ามช่องแคบไต้หวันเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
เป็นจุดจบของสีจิ้นผิงแน่นอน ประเทศในอาเซียนเนี่ยเริ่มจะออกจากความคิดแบบอาณานิคมแล้ว
อ่า
ที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เราคิดว่าสื่อบ้านเราหลายครั้งก็ยังมีความคิดแบบอาณานิคมอยู่ก็คือคิดคิดแต่ว่าอาเซียนจะเข้าข้างอเมริกาหรืออาเซียนจะเข้าข้างจีนอาเซียนต้องคิดแบบอาเซียน
อืม อาเซียนคืออาเซียน
คือการที่อาเซียนบอกว่าทะเลจีนใต้ไม่ใช่ของจีนทะเลจีนใต้เป็นของอาเซียนเนี่ยอาเซียนไม่ได้บอกว่าทะเลจีนใต้เป็นของอเมริกานะ
อืม อ่า
ดังนั้นเรื่องทะเลจีนใต้อะมันไม่ใช่เรื่องว่าเราจะเข้าข้างอเมริกาหรือเราจะเข้าข้างจีนมันคือเราจะมีจุดยืนของเรา
อ่าอ่าอ่า อืม
ว่าทะเลจีนใต้ต้องเป็นของอาเซียน